เปิดดวงลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่เงินเข้าเยอะสุดในปีนี้ ปากก็พารวยมาก เลขบ้านเลขรถก็มา แถมเซนส์แรงอีกด้วย สวัสดีครับทุกท่าน ได้เวลาแล้วครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับ มาฟังกันก่อนเลยนะครับ ว่าเดือนกรกฎาคมจะเกิดอะไรขึ้น ต้องวางแผนเช่นไรถึงจะสำเร็จนะครับ ตรงนี้มีบอกกันให้ครบเลยนะครับ และอาจารย์ก็มีข่าวดีครับ ใครอยากดูดวงฟรีนะครับ ฟังให้จบคลิปมีบอกอย่างแน่นอนครับ และอย่าลืมครับ อาจารย์ดูให้ครบทั้ง 5 เรื่องนี้แบบละเอียดเลยนะครับ รับรองครับครบจุใจอย่างแน่นอนครับ และท่านใดที่มีสินค้ามี product ดีครับ อาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 160,000 คนแล้วครับ สามารถมาลงโฆษณาตัวนี้เพื่อเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไร มีคนเห็นมากมายได้อย่างแน่นอน add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับ มาเริ่มที่ การเงินและโชคลาภกันก่อนเลยนะครับ ก็เห็นได้ชัดครับ ดาวพุธดาวประจำตัวเราช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่นะครับโอ้โหอยู่ในมุมที่ดีมากเป็นเกษตราธิบดีนะครับและปลายเดือนครับก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนี่ดาวพุธดาวประจำตัวเราจะเข้าเรือนการเงินแล้วนะครับแล้วอยู่ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยทั้งเดือนครับบอกเลยตัวเองจะเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์สินเงินทองหาเงินหาทองขนเงินขนทองสร้างเงินสร้างทองสร้างผลประโยชน์สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมากมายครับ และนอกจากนั้นครับ วันที่9กรกฎาคมครับดาวศุกร์ก็ย้ายมาสถิตในเรือนการเงินอ้าวมาเสริมอีกดาวศุกร์กับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำเรือนการเงินก็ธาตุน้ำครับเรียกว่าเสริมกันครับโอ้โหก็หาได้เป็นมากร้อยพันเท่าทวีคูณเลยนะครับยังไม่จบอีกครับวันที่16กรกฎาคมครับ ดาวอาทิตย์ก็มาสถิตในเรือนการเงินได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงคือเป็นใหญ่ก็แปลว่าเงินก้อนใหญ่ไง ดูแล้วเนี่ยรายได้น้อยๆเนี่ยประมาณ3ช่องทางอะครับโอ้โหเรียกว่าเงินเข้ารัวๆเข้าจุกๆช่ำๆเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ อันแรกดาวพุธเนาะก็ได้จากตัวเราน้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถดาวพุธเป็นดาวเกิดการเจรจาสื่อสารเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธไปนะช่วงนี้ต้องเจรจาพูดเยอะๆ present เยอะๆนะครับไปพบปะผู้คนเยอะๆได้หมดเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมาก ดาวพุธยังมาจากเรือนพันธุอีกพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาไงถึงที่บอกว่าเลขบ้านเลขรถจะมาก็นำไปสู่การโชคลาภก็ได้หรือบางคนได้บ้านได้รถซื้อขายกันสนุกสนานเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมส่วนดาวอาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะครับ สหัชชะเนี่ยหมายถึงการเดินทางสื่อสารเจรจาติดต่อออนไลน์โซเชียลจะเป็นผลดีสร้างผลประโยชน์สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับหรือได้ติดต่อคนใหญ่ๆโตๆระดับผู้บริหารก็จะนำมาซึ่งการเงินการทองได้อีกนะครับดาวศุกร์อีกครับ ดาวศุกร์ก็มาจะพบปุตตะครับ ปุตตะนะครับหมายถึงลูกหลานบริวารเนี่ยจะสร้างเงินสร้างทองก็แปลว่ากระจายงานให้ลูกน้องทำเยอะๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะทำแล้วประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองนะครับหรือจะมีลูกอยู่ดีลูกเอาเงินมาให้ก็ได้นะครับแหมได้หมดเลยและนอกจากนั้นดาวศุกร์ยังครองตำแหน่งนะครับราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองทำน้อยได้มากมีณเมตตามหานิยมมาแต่วันที่อะไร9กรกฎาคมครับชัดเจนมากนะครับช่วงนั้นนี่แบบ เงินมาจุกๆเน้นๆเนื้อๆอย่างแน่นอนนะครับถามว่าถ้าจะได้มากเนี่ยมันก็ต้องดูพื้นดวงด้วยเช่นดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เดิมถ้าอยู่ในมุมที่ดีอยู่แล้วมาเป็นกอบเป็นกำนะแต่ถ้าอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีได้น้อยนะครับก็จะลดหลั่นกันออกไปนะครับถ้าอยากรู้จริงๆจังๆแอดไลน์ @getewa65 มาได้เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับแต่ภาพรวมมาดูดีแหละนะครับว่า มีอาทิตย์พุธศุกร์นะครับอยู่ในเรือนการเงินอยู่ทั้งเดือนรีบทำรีบลุยขยันมุ่งมั่นและดาวอังคารอีกครับเห็นไหมก็อยู่ถึงวันที่13กรกฎาคมนี้อยู่ในเรือนลาภะไง ขยันดีมีรวยมีโชคมีลาภโอ้โหพูดง่ายๆการเงินเราเนี่ย มาเยอะมาก นะครับจากตัวเราจากครอบครัวเราจากอสังหาเราจาก connection เราเห็นไหมลูกหลานบริวารเราส่วนในเรื่องโชคลาภแนะนำเสี่ยงกับผู้ชายไว้ก่อนนะครับผู้ชายให้โชคเพราะมีราชาโชคในเรือนการเงินหรือทำอะไรติดต่อกับผู้ชายจะเป็นสะพานเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายและนอกจากนั้นวันที่17กรกฎาคมไปแล้วดาวอังคารเจ้าเรือนโชคลาภก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคอีกเห็นไหมยังไงก็ต้องผู้ชายไว้ก่อนนะครับ มันโชคลาภก็ยังโดดเด่นทั้งเดือนบอกได้เลยนะถึงแม้จะดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนวินาศนะแต่ดาววินาศดาวศุกร์ไงก็มาทับมาสถิตในเรือนการเงินโอ้โหยังไงก็ได้โชคได้ลาภครับบอกเลยนะหรือเลขบ้านเลขรถเก็งไว้ก่อนเลยก็ได้หรือเลขที่เกี่ยวกับตัวเราและยิ่งถ้าเป็นดาวพุธไปลอยในเรือนการเงินเนี่ยพุธคือการสื่อสารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ระวังครับเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เรามีเกณฑ์ออกได้ด้วยครับ เป็นไงเห็นไหมโชคลาภหลากหลายช่องทางการเงินก็หลายช่องทางเพราะฉะนั้นชาวมิถุนเมื่อฟังแล้วลงมือทำนะครับสร้างงานต่อกองานใหม่ขยันทุ่มเทให้สุดไปเลยถึงแม้ดาวอาจจะอยู่ในเรือนวินาศน่ะ แต่จังหวะนี้ดาวในเรือนการเงินเราเยอะเรารีบทำรีบลุยเลยนะจะได้ประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆรวยๆกันนะครับฟังก่อนลงมือทำก่อนก็จะได้รวยก่อนครับตรงนี้ ทีนี้มาดูในเรื่อง การงานการเรียนการเรียนก็ฝากหน่อยนะเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากเป็น2เท่าแล้วกันจะถึงประสบความสำเร็จได้นะครับส่วนในเรื่องการงานก็ดาวพฤหัสครับ ดาวพฤหัสเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในเรือนวินาศนะแต่ดาววินาศดาวศุกร์ไงก็มาทับตัวเราวันที่9กรกฎาคมแปลว่าจะมีงานเบื้องหลังงานแก้ปัญหามาให้เราทำแต่ทำแล้วได้ตังค์ได้เงินอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นะมีงานเข้ามามากกว่า1งานมีทั้งงานราษฎร์งานหลวงทำไปเลยหรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเปลี่ยนแล้วก็ดีครับเพราะ ดาวกระจุกอยู่ในเรือนการเงินแปลว่ามีเกณฑ์ได้รายได้เพิ่มเงินเพิ่มเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วรวยขึ้นนะครับแล้วนอกจากนั้นดาวพฤหัสการงานเรายังไปเจอดาวอังคารครับในวันที่13กรกฎาคมนั่นหมายความว่างานเราจะต้องใช้ความมุมานะวิริยะอุตสาหะเพียรพยายามต้องขยันมากขึ้น ดาวพฤหัสเจอดาวอังคารได้คู่สมพล สมพลแปลว่าพลังแปลว่ายิ่งทำมากยิ่งได้พลังมากก็เกิดรายได้ขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นงานการอ่านการเขียนการตลาดออนไลน์โซเชียลนะครับงานประจำบัญชีตัวเลขเอกสารครูบาอาจารย์นี่ได้หมดหรือทำอสังหาริมทรัพย์เดือนนี้ก็โดดเด่นนะครับตรงนี้บอกเลยนะแล้วดาวอังคารนี่ยังมาจากเรือนอลิด้วยเห็นไหมอลิไปอยู่ร่วมดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะก็แปลว่าต้องเป็นงานแก้ปัญหาด้วยนะครับจะมีปัญหามาให้เราแก้แต่แก้ได้ครับเพราะดาวพฤหัสการงานเราได้คู่สมพลเนี่ยเจอคู่มิตรเนี่ยมีคนมาคอยช่วยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยนะครับแต่ฝากไว้สิ่งหนึ่งก็คือดาวพุธครับเขาจะเดินถอยหลังพักองศาเนี่ยวันที่24กรกฎาคมนะ แปลว่าให้ทำอยากจะลงมือทำอะไรให้รีบทำเพราะถ้าหลังวันที่24กรกฎาคมดาวพุธดาวประจำตัวเราพักองศาเนี่ยแปลว่ามันจะได้ยากแปลว่าเงินเราจะยึกยักนะครับแปลว่ามันจะชะลอ เหมือน รถอะเวลาขับก็เร็วใช่ไหมพอถึงเวลาติดไฟแดงต้องชะลอเห็นไหมมันก็จะยากขึ้นช้าขึ้นแต่ตอนที่ฟังอยู่เนี่ยยังอยู่ในเดือนมิถุนาใช่ไหมครับก็รีบทำตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนากรกฎาทั้งเดือนพอปลายเดือนกรกฎาเราก็ไม่มีปัญหาเพราะเราทำมาหมดแล้วหรือถ้าไปเจออะไรหลัง24กรกฎาเนี่ยมีหนักมีเหนื่อยมียาก มีลำบากหน่อยไม่ต้องตกใจเป็นไปตามดวงดาวเดี๋ยวก็ผ่านได้นะครับตรงนี้เพราะยังมีดาวอื่นๆช่วยอยู่เช่นอาทิตย์ ศุกร์อย่างเงี้ยพฤหัสเจอดาวอังคารอย่างเงี้ยเห็นไหม ดังนั้นให้รู้ไว้เลยว่าเฮ้ย เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ดีมากนะส่วนถ้าเข้าสิงหาคมก็พูดได้เลยเดี๋ยวดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกอีกโอ้โหทีนี้แหละในเรือนการเงินมันก็จะมีดาวน้อยลงมันก็จะไม่เด่นเท่าเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ก่อนลงมือทำได้เลยครับการงานประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ต่อมาในเรื่องความรักและครอบครัว ความรักก็ดาวพฤหัสดาวพฤหัส นะครับก็ไปเป็นวินาศเพราะนั้นจะมีความรักอะไรกับใครก็ต้องคิดให้ดีต้องดูให้ดีนะตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้แต่อยู่ร่วมดาวอังคารเนี่ยเป็นราชาโชคด้วยแสดงว่าถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้นะถ้าเป็นคนโสดก็แปลว่าเขาจะเปย์เราดูแล support สนับสนุนเราแต่ยังเปิดตัวไม่ได้ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับหรือเป็นคนที่เป็นลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิต เป็นลูกครึ่งเป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก็แปลว่าค่อยๆดูกันไปไม่ต้องรีบนะครับตรงนี้ส่วนคนมีคู่ มีดาวอังคารมาก็แปลว่า ให้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ได้คนรักจะนำมาซึ่งโชคลาภแบบลับๆไม่เปิดเผยฟุกๆอะไรแบบนี้นะครับเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับค่อนไปในทางดีก็ได้เพราะดาวอาทิตย์พุธศุกร์เห็นไหมพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพโสมจนสมสารก็แสดงว่าเรายังมีเสน่ห์ยังฮอตได้อยู่นะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องครอบครัวครับ แน่นอนครอบครัวคือดาวพุธครับภพพันธุเห็นไหมไปลอยในเรือนการเงินถึงได้บอกไงว่าเลขบ้านเลขรถก็มาแล้วทำไมเซนส์แรงล่ะก็ไปเล่นกับดาวเกตเจ้าที่แรงเจ้าที่บ้านมีกำลังหรือตัวเราก็เซนส์แรงฝันแม่นออกตรงได้หมดเพราะไปเล่นกับดาวเกตนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นหลังวันที่24กรกฎาคมต้องระวังคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยข้าวของที่บ้านชำรุดเสียหายต้องปรับต้องเปลี่ยนรถลาที่ขับก็ต้องระมัดระวังเช็ครถให้ดีนะครับอย่าไปเฉี่ยวไปชนไปเจอคนหัวร้อนเข้าก็ฝากหน่อยหลัง24กรกฎาคมไปแล้วนะครับตรงนี้ เห็นไหมอะไรดีก็บอกอะไรไม่ดีก็บอกกันครบเลยนะครับส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยโดดเด่นดีงามหายเจ็บหายป่วยหายจนแถมเซนส์แรงฝันแม่นด้วยถ้าไปมูไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมยิ่งเสริมดวงนะครับแต่ฝากวันที่24กรกฎาคมไหมดาวพุธดาวประจำตัวถอยหลังพักองศาแล้ว ระวังโรคเก่ากำเริบอย่าทำอะไรเกินตัวนะครับ หรือซุ่มซ่ามอุบัติเหตุได้หมด นะหรือระวังเรื่องคำพูดการสื่อสารจะสร้างปัญหาจะมีปัญหาอุปกรณ์การสื่อสาร ลวนแหงหายซ่อมหลัง24กรกฎาคมไปแล้วนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเลขนำโชคครับ47106ครับขอให้ชาวมิถุนเฮงๆรวยๆกันเลยนะครับ ทีนี้ครับใครอยากดูดวงฟรีมาแล้วครับ เพียงแชร์คลิปวิดีโอของอาจารย์เกตเทวา5คลิป5ราศีครับลงเฟซส่วนตัวของท่านและเปิดสาธารณะหรือไลน์กลุ่มของท่านก็ได้และแคปหน้าจอ5ภาพนี้นะครับส่งมาในไลน์ @เกตเทวา65ครับบอกวันเวลาเกิดให้ฝากคำถามไว้เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวามาตอบให้ฟรีๆเลยครับ แล้วฟังมาถึงตรงนี้อย่าลืมนะครับเป็นข้อมูลที่ฟังแล้วดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์โดยคนที่แชร์5คลิปได้ดูดวงฟรีอีกด้วยและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่แค่หลักร้อยครับ 799 บาทเพียงเท่านั้น อย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับ อาจารย์ full time แล้วนะครับ บางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมา หรือช้าสุดก็ไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ 2 เคสครับ เคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับ อาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ full time ครับ เต็มที่เลย ประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรก ท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอก แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะดูเลขมงคล สีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับ เพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับ อาจารย์อยู่รวมใน 799 บาทเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อย แต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับ ที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้น อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับ จะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้ อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับ ก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับ แล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับ ก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมด หรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง VIP พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับ เรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับ ถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไวหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับ ไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง VIP พระศิวลีง่ายมากครับแค่แอดไลน์ ID @greattewa65 หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็บอกวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับอาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับและโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย499 บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ